รองเท้าตาข่ายแบบนั้นค่อนข้างยากที่จะขัด ทำความสะอาดให้สะอาดได้ยากใช่ไหม ลองใช้สิ่งนี้ดู เป็นเครื่องมือที่ช่างร้านซักรองเท้าใช้กัน ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าผ้าใบสีขาว รองเท้ากีฬา รองเท้าหนังกลับ หรือรองเท้าบูทสำหรับหิมะ มันสามารถทำความสะอาดได้หมด ถ้าชอบคลิกด้านล่างเพื่อสั่งซื้อได้เลย ทำไมผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดแบบแห้งถึงดีกว่าผงซักฟอก เพราะรองเท้าที่มีราคาหลายร้อยใช้แล้วจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าใช้ผงซักฟอกแช่จะทำให้สีตกและกาวหลุด ในผลิตภัณฑ์นี้มีสารสกัดจากพืชธรรมชาติ รองเท้าที่ใส่จนสกปรกใช้มันขัด ขัดได้สะอาด ยังคงรักษาความรู้สึกพื้นผิวเดิมของรองเท้าไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้ากีฬารองเท้าผ้าใบสีขาวหรือรองเท้าหนัง ก็ใช้มันขัดได้ ไม่ต้องกลัวว่ารองเท้าจะเหลืองหรือติดคราบ ที่สำคัญมันมาพร้อมหัวแปรงไม่ต้องใช้น้ำล้าง ขัดเสร็จก็ใส่ได้เลย ต่อไปนี้ไม่ต้องให้แม่ขัดรองเท้าแล้ว ขัดเองก็สะอาดได้ ขัดอย่างสบายใจ ระหว่างที่กำลังมีโปรโมชั่น รีบลองใช้กันดู
คนที่ชอบใส่รองเท้าผ้าใบสีขาว อย่าเพิ่งรู้เรื่องนี้จะดีกว่า ไม่อย่างนั้นกลัวว่าจะไม่กล้าซื้อคู่ใหม่ รองเท้าผ้าใบสีขาวไม่ควรใช้ผงซักฟอกขัด เพราะมันอาจทำความสะอาดได้ไม่ดีและอาจทำให้เหลืองได้ ตอนนี้มีแค่สองประเภทของคนที่ไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดรองเท้าผ้าใบสีขาว หนึ่งคือคนที่ไม่รักความสะอาด อีกหนึ่งคือคนที่ยังไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดรองเท้าผ้าใบสีขาว สอง พฤติกรรมที่ทำลายรองเท้า การแช่น้ำขัดรองเท้า การใช้ผงซักฟอกขัดรองเท้า ลองดูการใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดรองเท้าแบบแห้ง